สวัสดีครับ ผมตึงอุดมศักดิ์ Product Specialist Ford หัวหินครับ
Ford Ranger Wildtrak รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีมากครับ คุณเคยมีปัญหาไหมครับ เวลาที่ขับรถลงเขาหรือทางลาดชัน อาจจะเกิดปัญหารถลงเร็วเกินไป หวาดเสียว เหยียบเบรกบ่อยๆทำให้เบรกร้อนนะครับ ปัญหานี้จะหมดไปอ่ะเพราะ Ford Ranger Wildtrak มีระบบ Hill Descent Control ทำให้ปัญหานี้หมดไป ใช้อย่างไร เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ
HDC คืออะไร ตามผมมา HDC ทำงานเมื่อไหร่ ทำงานอย่างไร ไปดูกัน วันนี้ผมจะพามาพบกับระบบช่วยขับขี่ ที่จะทำให้ผู้ขับขี่มีความสะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ด้วยระบบที่ผมพูดถึงนี้ก็คือระบบ Hill Descent Control หรือที่เรียกสั้นๆว่าระบบ HDC นั่นเองนะครับ ระบบ HDC จะช่วยให้ผู้ขับขี่มีความสะดวกสบายและปลอดภัยในขณะขับรถลงทางลาดชันหรือลงเขานะครับ โดยระบบจะควบคุมความเร็วของรถ โดยผู้ขับขี่ไม่ต้องเหยียบเบรกแค่ควบคุมพวงมาลัยแค่นั้นเองนะครับ มาครับ มาดูขั้นตอนในการใช้งานระบบนี้กันครับ HDC นะครับ หรือระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน โดยระบบจะทำงานเมื่อผู้ขับขี่กดปุ่มใช้งาน หลังจากนั้นระบบจะโชว์ที่หน้าปัดเรือนไมล์ด้านขวามือนะครับ ระบบจะสอบถามผู้ขับขี่ว่าพร้อมใช้งานหรือไม่ ให้กดปุ่มโอเคที่พวงมาลัยด้านขวานะครับ จากนั้นให้ผู้ขับขี่ปล่อยเท้าจากเบรกและคันเร่ง ระบบจะควบคุมความเร็วของรถในขณะลงทางลาดชันโดยอัตโนมัติ ผู้ขับขี่สามารถเลือกความเร็วได้บนพวงมาลัยด้านขวาที่ปุ่มบวกหรือลบด้านขวานะครับ โดยระบบ HDC จะเปิดทำงานที่ความเร็วน้อยกว่า สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และปิดทำงานที่ความเร็วสูงกว่า สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจะมีอยู่ในรถ สี่คูณสี่ เท่านั้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับระบบ HDC นะครับ ใช้ง่ายนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ฝากติดตามผลงานของผมในคลิปถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ